สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมโคดี้ กักโปครับอาจจะได้ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไปคว้าตัวของแอนโทนีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโคดี้ กักโปครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแมนยูไนเต็ดครับเป็นสโมสรที่น่าสนใจต้องมารอดูอีก 2-3 วันข้างหน้าตอนนี้ต้องมาดูว่าอันไหนมันเหมาะกับผมอันนี้ผมอยู่กับสโมสร PSV ผมก็ไม่ได้แย่อะไรแอนโทนีย้ายทีมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรโคดี้ กักโปครับหลังจากนี้ก็ไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับตอนนี้ทำให้ Man U นะครับมีโอกาสคว้าตัวโคดี้ กักโป Man U กำลังพิจารณาค่าตัวอยู่ครับตอนนี้ ส่วนในประเด็นของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ครับนาโปลีก็มีความสนใจเช่นเดียวกัน อาจจะไปในรูปแบบของการยืมตัว จากนี้ไปก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ติดตามมันต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย